เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้เจ้าของขายเองบ้านพร้อมอยู่ครับ ราคาไม่แพง ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจเงียบสงบร่มรื่น อยู่ในชุมชนไม่แออัดนะครับ พื้นที่กว้างขวางถึง 80 ตารางวาเลยทีเดียว มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ จัดสวนหย่อมทำโรงจอดรถต่อเติมได้เยอะครับ พื้นที่เหลือเยอะก็มีประโยชน์อีกเยอะ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านครับเทปูนมาแล้วรอบบ้านด้วย พื้นที่ดิน 80 ตารางวาครับ ภายในยังสะอาดนะครับยังสะอาดสภาพดีสามารถเช่าอยู่ได้เลย หรือถ้าอยากให้เหมือนใหม่ก็ทาสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้ว ห้องต่างๆ สวยงามสะอาดไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ มีไม้เลือกซื้อกันประจำ แปลงนี้อยู่ห้วยใหญ่นะครับ ซอยโลมาชลบุรีบางละมุง ราคาเปิดมาที่ 1,500,000 บาทครับ สามารถต่อรองเจ้าของได้ สนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับ นัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ